ถืออยู่ในมือผมนี้ก็คือเป็น Fluke หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับ เป็น powerquality ในการวัดพลังงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตู้ไฟผมกำลังวัดพลังงานอยู่นะฮะ พลังงานก็คือจะได้โวลต์นะฮะ ถ้าสังเกตก็คือได้โวลต์แล้วก็ได้ current นะครับ โวลต์ก็คือแรงดันเนาะ current ก็คือกระแสนะครับ แล้วก็มีความถี่ในตัว ขณะนี้ผมวัด จะจะงงว่า แอล หนึ่ง แอล สอง คืออะไร ขณะนี้ผมวัดในลักษณะของอ่าสองเฟสนะครับสองเฟสเทียบกันนะ แต่เป็น three phase แบบ balance ชื่อเขาบอก three phase แบบ balance เราเข้าไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ผมก็กด verify ของมันนะปึ๊บผมจะเลือกให้ดูนะครับว่าเป็น three phase อ่า delta balance หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็กดเข้าไปครับปึ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นมานะครับ กด enter เข้าไปนะครับ เห็นไหมจะมีรูปร่างนะครับ ตอนนี้ผมก็วัด line หนึ่งนะฮะ voltage กับ current line สองนะครับ ก็เข้าที่เฟสสองนะฮะนะตามรูปเลยนะ อันนี้แต่คุณบอกว่าอ้าวถ้าผมจะวัดสามเฟสได้ไหมได้ครับนะรุ่นนี้ก็จะมีแบบสามสามเฟส four wire นะหน้าตาอย่างนี้มี clamp มีสายให้ให้ครบนะฮะตามรูปเลยนะ แต่นี้ผมวัดแบบเพื่อความสะดวกง่ายๆเฉยๆนะครับ หรือ single phase ก็ได้นะครับ line เทียบ neutral นะฮะ single phase ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายเพราะว่าจะบอกในลักษณะรูปร่างในการวัดหรือการต่อให้เราด้วยอัตโนมัติ